รอบเดียวพอตาอย่าไปหลายรอบ ได้ไหมหนูเล่นไหมใส่
หนูหนูเล่นไม่ได้หรอก หนูยังเล็กอยู่เห็นไหมเขาตัวเล็กใหญ่
ไปเรื่อย
มันไม่เรื่อยเลยมันมันจะวิ่งยาวเลย ยิงด้วยยิงด้วยสิยิงดิ
ๆลอยไปไหน ลอยไปไหน ลอยไปไหน
มาลงด้วย
อาเธออย่าไปไกล มันไปไกลไม่ได้ลูกมันมันแรง
ต้องไปมองแต่ลายเหรอ
ใช่ คุณยายอยู่นู่น
ยายด้วย
อ่ะยายอยากเล่นไม่ลงมา
ยาย ยายด้วยครับมาหนูเล่นหน่อยยาย กูจะตรงนู้นน่ะ
ไม่ได้มันข้างล่างมันเป็นหินไงมันจะเจ็บนะลูก
มันเจ็บอ่ะ
เนี่ยน้องก็เล่นอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมพี่ก็ยังเล่นตรงตลิ่งเลยเห็นไหม
อ้วน ตรงไหนดีนะ
ก็เนี่ยเธอดูสิมันเดี๋ยวมันเป็นหินอย่างเงี้ยมันก็สไลด์มันก็ข่วนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตาเนี่ยตา อ่ะเธออย่าจุ๋ม
ถ้าอยากถึงลูกเดี๋ยวโดนปากเขา
ครับ ทำไม
หนูอยากไปตรงนี้แหละ